สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ลาลีกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอลาเบสคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอซานติอาโก เบนาเบล ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านอเลคานโดนมูยิส รูอิส มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดความพร้อมในวันนี้ คาร์โล อันเชลอตติไม่มีเอดูอาโด กามาวิงกา บราอิม ดิอาส ดานิเอล เซบายอส กับดาวิด อาลาบาสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่ดานิเอล กาบาคานบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกรายส่วนวินิซิอุส จูเนียร์ เอนดริก เฟลิเป้ ลูคัส บาสเกส อันโตนิโอ รูดิเกอร์ กับแฟกลองเมนดี้พร้อมสลับลงสนาม คีลิยัน เอ็มบัปเป้จะเล่นหน้าเป้า โดยมีเอนดริก เฟลิเป้ จูดเบลลิงแฮม วินิซิอุส จูเนียร์เดินเกมรุกขณะที่เฟเดริโก วันเวเดจะคุมแดนกลางกับโอเรเลียง ชูอาเมนีส่วนลูคัส บาสเกส เอแดมิลิเตา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ แฟกลองเมนดี้จะลงคุมแนวรับโดยมีติโบกุกตัวเฝ้าเสา เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอลาเบสกันบ้างความพร้อมในวันนี้ หลุยส์ กาเซีย ปลาซ่าไม่มีฟากุนโด ตานายาสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ขณะที่อูโก โนบัวกับเมซุส โอโวโนฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกด้านอันโตนิโอ บลังโก เอนริเก กาเซียกิเก ลูกา โรเมโร กาลอส เบนาบิเดส โตมาส โกเนตนี ซานติอาโก มูรินโญ มุสซา ดิยารา อับดารามาน เรบบัก อาเดรียน เอนันเดส ปิกาหรือลูกา โรเมโรพร้อมสลับลงสนาม ส่วนโตนี่ มาติเนส กาลอส บิเซนเต้ อันเดเกบารา โจน จอร์ดาน อาเซีย บิยาลิเบรหรือคัวดิเอโก โมลินา มาติเนส ตอยคอฟจะเป็นสำรอง เอนริเก กาเซียกิเก้จะเล่นหน้าเป้า โดยมีอับดารามาน เรบบัก จอห์น กูริดี โตมาส โกเนตนี่เดินเกมรุกขณะที่กาลอส เบนาบิเดส จะคุมแดนกลางกับอันเดเกบาราส่วนซานติอาโก มูรินโญ อับเดลคาบี อับกา อเล็กซานดาเซตลา มุสซา ดิยาราจะลงคุมแนวรับโดยมีอันโตนิโอ ซิเบราลงเฝ้าเสา สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยติโบกุกตัว ลูคัส บาสเกส เอแดมิลิเตา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ แฟกลองเมนดี้ เฟเดริโก วันเวเด โอเรเลียง ชูอาเมนี เอนดริก เฟลิเป้ จูดเบลลิงแฮม วินิซิอุส จูเนียร์ คิลิยัน เอ็มบัปเป้ อลาเบสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีม โดยอันโตนิโอ ซิเบรา ซานติอาโก มูรินโญ อับเดลคาบีอับกา อเล็กซานดาเซตลา มุตซาดิยารา กาลอสเบนาบิเดส อันโตนิโอบลังโก อับดารามานเรบบัก จอห์นกูริดี โตมาสโกเนตนี เอนริเกกาเซีย กีเก ทัศนะของคู่นี้ เรอัลมาดริดตั้งเป้าเก็บชัยชนะเพื่อไล่บี้จ่าฝูงบาร์เซโลนาต่อไปแม้ทีมชุดขาวจะหมุนเวียนนักเตะลงสนามตามความเหมาะสม แต่ศักยภาพทีมยังดูเหนือกว่าชัดเจน และน่าจะใช้การเล่นที่แน่นอนกว่าบทเอาชนะอลาเบสตามเป้าหมายแม้ว่าทีมเยือนจะวางแผนมาเล่นอุดประตูก็ตาม จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะอลาเบสไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอล แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ